รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jirapat Chomvilai ชื่อเล่นอ้อน นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พริ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตาม คิดถึงเธอ
สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคม
ฝนก็เท
อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
หัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหน จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ ฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เกลียดกลัวฟ้าร้องยิ่งตอนที่ไม่มีเธออยู่ ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม
ได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ซึ่งเป็นโครงการที่โรงเรียนจัดขึ้นค่ะ
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝน ห่วงหาใครบางคน เมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหน จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ ฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้
ตอนช่วงปิดเทอมซัมเมอร์จบมหก
ว่า ให้เธอรีบกลับมา
ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ประเทศจีนค่ะ
อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
ปัจจุบันได้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย